สวัสดีครับ วิธีการใช้บัตร PLAY ในการรูดเครื่องดื่มคาเฟ่นะครับ ตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น Cafe Amazon นะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการรูดนะครับของ Cafe Amazon นะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับวิธีการรูดบัตร PLAY นะครับ การใช้บัตร PLAY รูดเครื่องดื่มครับผมก็ก่อนอื่นนะครับ เปิดมาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนนะครับผม แล้วก็ไปที่เป๋าตังเปย์นะครับผมแล้วก็ไปที่ บัตร PLAY นะครับ ทำการเติมเงินให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้มีในการรูดใช้จ่ายนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะรูดไม่ผ่านนะครับผม ก็เติมเงินตาม ความพอใจนะครับผมตรงนี้ก็ตามวงเงินนะครับ จะเติมเผื่อไว้ก็ได้นะครับผมตรงนี้ก็ส่วนวิธีการเติมนะครับ วิธีการเติมเงินเข้าบัตร PLAY นะครับ ก็สามารถดูได้ที่ช่องแอดเลยนะครับ ก็จะมีคลิปทำไว้เช่นกันนะครับผม ก็เมื่อเติมเงินเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูรูดวิธีการรูดนะครับของบัตร PLAY กันครับที่ Cafe Amazon กันนะครับผม ลำดับต่อมาครับก็ทำการจ่ายด้วยบัตร PLAY นะครับ บอกพนักงานว่าต้องการจะใช้บัตร PLAY ในการรูดจ่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เปรียบเสมือนเป็นบัตรวีซ่าบัตรเครดิตนะครับ สามารถรูดได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำการให้ พนักงานนะครับด้วยบัตร PLAY นะครับ ถ้าพนักงานไม่เข้าใจก็บอกว่าทำการจ่ายด้วยบัตร PLAY นะครับ เดี๋ยวพนักงานก็จะทำการสอดใส่บัตร PLAY เข้าไปนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะกด ตัวนี้ก็จะออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการรูดของ Cafe Amazon นะครับ ตัวนี้ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็ใช้งานได้ปกติครับผม ส่วน sales slip ที่ได้นะครับทำการตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ตรงกับราคาที่เรา รูดใช้จ่ายไปนะครับผมแล้วก็รวมถึงใบเสร็จรับเงินด้วยนะครับ ก็ทำการตรวจสอบราคานะครับที่ตัดรูดออกไปให้เรียบร้อยนะครับ ว่าตรงกับ ที่เราใช้จ่ายไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเช็คบนบัตร PLAY บนแอปพลิเคชันนะครับ ว่าทำการรูดจ่ายสินค้าได้ถูกต้องตัดจริงถูกต้องนะครับผม ก็มาที่แอปพลิเคชันนะครับ มาที่เปิดที่เป๋าตังนะครับ แล้วก็ไปที่บัตร PLAY ครับ กดเข้ามาครับผม แล้วก็ กดที่ตรงที่บัตร PLAY นะครับ กดได้เลยครับผม แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็จะเห็นรายการย้อนหลังนะครับ ว่ามีการจ่ายค่าสินค้านะครับ จริงครับเป็น Cafe Amazon นะครับ AMZ นะครับ ตัวย่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมูลค่าที่เราตัดไป 60 บาท ก็ถูกต้องตาม ที่เราใช้จ่ายไปนะครับ ตรงนี้ก็ ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ